พันยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเบกภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนสิสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกปาตวตุกโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพันตรายาปิวินัสสันสังกปาตุยหังสมิจจันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัจชีเวนะสมังกิโกโหสุสัพทากาสปาปตวนาภูมิคังคามหาสมุตตาติ ตารคาตุมเห นุรากันตัวยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโรคสันตุปัตวานิกันตรายาปิวินาศสันตุจเตจสา จานังลาภางโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยาสวาสตวัสสาจอายุจเชวสิทธิภวันตุเต พระกันสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพเทวตา เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพเทวตาสัพพสังฆภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต วานทเปติประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตารัสเสมานาเขเตสมันตา
โยชนะ
ตสานิพุทธชาลปริเกเตราคันโตสุราคันโตมัสมิงมงคลจักรวาลทเปติประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตารัสเสมานาเขตอันตาสตายโยจตัสสานิต ชาลปริเกเตราคันโตสุราคันโตมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดเทประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตารัสเสมานาเขตมันตาสตายโยชนะสตัสสาสานิ ปปริเคเตระคันโตสุราคันโตนักขตยกปูตานังปปะกหานิมรณาปริตัสสานุภาเวนันตวาเตสังปัตเวนะกัตยกปูตาปปะกหานิมรณาปริตัสสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัตเวนะกัตยกปูตานังปปะกหานิมรณาปริตัสภาเวนันตวาเตสังอุปัต ภเว